EP7 มั่นใจอีกแล้ว ประมูลเลขเด่นปักหลักบน งวด 16 กุมภาพันธ์ 69 สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาพบเจอกันสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 7 ลงช่องในบ่ายวันศุกร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2569 สำหรับชุดมั่นใจอีกแล้ว ประมูลเลขเด่นปักหลักบน งวด 16 กุมภาพันธ์ 2569 มารับชมข้อมูลกันเลยนะคะ เริ่มกันที่ข้อมูลแนวทางแรก ซองชัวเด่น ใบนี้เด่น 2 ตัวมาตัว สถิติ 22 งวด ถูกมาแล้ว 20 งวด สำหรับผลงานในงวดล่าสุด งวด 1 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 8 และ 2 ท้ายหลังวันที่ 1 ออก 629 และ 2 ตัวล่างออก 48 ปรากฏว่าให้ถูกเลขเด่น 2 เข้าที่หลัก 10 และก็ถูกเลขเด่น 8 เข้าที่หลักหน่วยล่าง มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดนี้ 16 กุมภาพันธ์ ได้เลขเด่น 6 และ 0 รอลุ้นกันค่ะ ตามมาติดๆด้วยแนวทางซองอาจารย์สมหมาย ใบนี้เด่น 2 ตัวมาตัว สถิติ 12 งวด ถูกมาแล้ว 11 งวด ผลงานในงวดล่าสุดงวด 1 กุมภาได้เลขเด่น 1 และ 4 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 629 และ 2 ตัวล่างออก 48 ปรากฏว่าให้ถูกเลขเด่น 4 เข้าที่หลัก 10 ล่าง มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดนี้ 16 กุมภาพันธ์ ได้เลขเด่น 5 และ 6 รอลุ้นกันค่ะ มาต่อกันด้วยแนวทาง เลขเด็ดขุนคลังสั่งลุย ใบนี้เด่น 2 ตัวมาตัว เก็บสถิติไว้ 8 งวด ก็ถูกทั้ง 8 งวด สำหรับผลงานในงวดล่าสุด งวด 1 กุมภาพันธ์ ได้เลขเด่น 1 และ 9 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 629 ปรากฏว่าให้ถูกเลขเด่น 9 เข้าที่หลักหน่วย มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดนี้ 16 กุมภาพันธ์ เลขเด็ดขุนคลังสั่งลุย ได้เลขเด่น 2 และ 0 รอลุ้นกันนะคะ ตามมาด้วยแนวทางซองมั่นใจอีกแล้ว ใบนี้เด่น2ตัวมาตัว เก็บสถิติไว้7งวด ถูกมาแล้ว6งวด มาดูกันที่ผลงานในงวดล่าสุด งวด1กุมภาพันธ์ ได้เลขเด่น1และ9ท้ายรางวัลที่1ออก629ปรากฏว่าถูกเลขเด่น9เข้าที่หลักหน่วยบน มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ 16 กุมภาพันธ์ 2มั่นใจอีกแล้ว ให้มามีเลขเด่น 7 และ 8 รอลุ้นกันค่ะ ตามมาติดๆด้วยแนวทางซองเลขสรุปนาทีสุดท้าย ใบนี้เด่น2ตัวมาตัว สถิติ 12 งวด ถูกมาแล้ว 11 งวด มาดูกันที่ผลงานในงวด1กุมภาได้เลขเด่น 1 และ 4 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 629 และ 2 ตัวล่างออก 48 ปรากฏว่าให้ถูกเลขเด่น 4 เข้าที่หลัก 10 ล่าง มาเก็บข้อมูลกันต่อ และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 16 กุมภาพันธ์ เลขสรุปนาทีสุดท้าย ให้มามีเลขเด่น 5 และ 6 รอลุ้นกันต่อนะคะ มารับชมกันต่อที่แนวทางหวยซองบังเอิญ ใบนี้เด่น2ตัวมาตัว เก็บสถิติไว้ 19 งวด ให้ถูก 17 งวดสำหรับผลงานในงวดล่าสุด งวด 17 มกราและงวด 1 กุมภาสองงวดล่าสุด ปรากฏว่าเลขไม่เข้านะคะ มาเก็บข้อมูลกันต่อ และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 16 กุมภาพันธ์หวยซองบังเอิญ ให้มามีเลขเด่น 7 และ 4 รอลุ้นกันต่อค่ะ ตามมาด้วยแนวทางหวยซองสมหวัง ใบนี้ก็เด่น2ตัวมาตัว เก็บสถิติไว้ 18 งวด ให้ถูกมาแล้ว 15 งวดสำหรับผลงานในงวดล่าสุด งวด 17 มกราและงวด 1 กุมภาทั้งสองงวดล่าสุด ปรากฏว่าให้เลขไม่เข้านะคะ มาเก็บข้อมูลกันต่อ และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 16 กุมภาพันธ์หวยซองสมหวัง ให้มามีเลขเด่น 5 และ 7 รอลุ้นกันต่อค่ะ มาอัปเดตข้อมูลกันต่อกับหวยซองประมูลเลขเด่นปักหลักบน ทีมงานเก็บสถิติมาวิเคราะห์ 7 งวด ให้ถูกเลขจับคู่ 2 ตัวบน 5 งวด ดูตามภาพได้เลยค่ะสำหรับผลงานในงวดล่าสุด งวด 1 กุมภาพันธ์ ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 629 และ 2 ตัวล่างออก 48 ปรากฏว่าถูกเลขชุด 2 ตัว 84 เข้าเป็นตัวกลับที่รางวัลเลขท้าย 2 ตัวล่าง สรุปให้ถูก 2 ตัวบน 5 งวดติด หลุด 1 งวด และให้ถูก 2 ตัวล่าง 1 งวด มาเก็บข้อมูลกันต่อ และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 16 กุมภาพันธ์ ทีมงานจับคู่ให้เด่นชุด 2 ตัวบน มีเลขชุด 20 22 25 27 40 42 45 47 60 62 65 67 90 92 95 และ 97 แคปหน้าจอไปได้เลยค่ะ แล้วรอลุ้นไปด้วยกัน 16 กุมภาพันธ์นี้ คลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ และช่วยกันกดชอบ กดแชร์ให้แอดมินด้วยค่ะคำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล L6 และ N3 เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ
Sorry ass DJ.